ส่วนใหญ่เขาจะเลือกตั้งวันเดียวกันนะ ระหว่าง ส.อบต. และก็นายกนะครับ เลือกวันเดียวกันเลยนะครับ ส.อบต. ก็เป็นเขตแต่ละหมู่บ้านนะครับ นายกก็คือเป็นนายกนะครับ เลือกวันเดียวกัน เสร็จแล้ว พอประกาศผลการเลือกตั้งออกมา ประกาศผลก่อน ประกาศผล ประกาศผลเสร็จเนี่ย นับแต่วันประกาศผลเขานับเป็นวันที่ 1 เลย วันที่ 1 นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ ภายใน 15 วันเนี่ยคืออะไร ภายใน 15 วัน นายอำเภอเรียก ส.อบต. นะครับ ประชุมครั้งแรก ประชุมครั้งแรกเนี่ย ประชุมครั้งแรก ภายใน 15 วัน ภายใน 15 วันนะครับ นายอำเภอเป็นคนเรียก ประชุมครั้งแรกประชุมเพื่ออะไร ประชุมเพื่อเลือกประธานแล้วก็รองประธาน รองประธานสภากับประธานสภา เสร็จแล้วเนี่ยพอได้ประธานสภากับรองประธานสภาเสร็จ เขาก็นับวันประกาศผลเหมือนกันนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ไล่ไปจนถึงวันที่ 30 นะ ภายใน 30 วันเนี่ยนะครับ ประธานสภาที่ได้ จะต้องเรียกประชุมสภานะครับ เรียกประชุมสภาอีกครั้ง ภายใน 30 วันเนี่ยนะครับ อันนี้คือประชุมสภา ประชุมสภา ก็เพื่อที่จะให้นายกแถลงนโยบายนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถามตรงไหน คำถามเนี่ยเขาถามตรงนี้ว่า ประธานสภาเรียกประชุมสภาครั้งเนี้ย เพื่อที่จะให้นายกแถลงนโยบายนะครับ ภายในกี่วัน ในกี่วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนายก อบต. นะครับ คำตอบก็คือภายใน 30 วันตรงนี้นะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือคอควาย